และนี่คือสิ่งที่ผมได้ มันคือซุ้มต้นไม้ที่มีขนาดกระทัดรัดขึ้น แต่ยังคง keep design เดิมๆ แล้วก็เปิดมุมมองของบ้านผมได้ชัดเจนขึ้นนะครับ มุมนี้เลย นี่ไง ผมได้มุมใหม่ในการนั่งชมวิวหน้าบ้าน แล้วก็จริงๆ แล้วเป็นมุมที่สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ครับ แล้วพายุที่มันหนักๆในช่วงนี้พาเอาต้นหนึ่งมันเอ็นไป เข็มเหล็กไม่ใช่แค่มาค้ำให้อย่างเดียวนะครับ เขาสามารถดึงกลับมาตั้งตรง แล้วก็ดูแลต้นไม้ผมเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงดังเดิมได้อีกด้วย สวัสดีครับ ดุ๊กภาณุเดช วัฒนสุชาติครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับรายการดุ๊กปรับให้ของผมที่ผมไปปรับสวนให้กับบ้านต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็คงมีคำถามอยู่ในใจเหมือนกันใช่ไหมว่า เอ๊ะแล้วสวนบ้านผมจะเป็นยังไง มา วันนี้พามาดู เราเริ่มต้นที่สวนหลังบ้านผมก่อนเลยนะครับ จริงๆ แล้วโซนนี้เนี่ยนะครับเป็นโซนที่ผมตั้งใจจะไว้ service กองถ่าย เพราะหลายคนคงรู้นะครับว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านเช่าสำหรับถ่ายละครด้วย ผมก็เลยดีไซน์ให้โซนนี้เนี่ยมี area ที่กว้างและก็ดูสะอาด ที่สำคัญคือควบคุมมุมมองนะครับด้วยรั้วซึ่งก่ออิฐแบบนี้ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นไอเดียที่ผมอยากจะทำให้หลังบ้านเนี่ยเป็น courtyard สไตล์ยุโรป ซึ่งก็จะมีเตาผิงนะครับที่เราก่อขึ้นมาหลอกๆ สามารถที่จะมาเซตทำเป็นปาร์ตี้หลังบ้านอะไรต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะใช้ต้นพยอมต้นใหญ่เนี่ยสองต้นมาให้ร่มเงา นอกจากนั้นก็มีหูกระจงแดงนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่ผมรักมากคือต้นนี้เจ้า Silver Button นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้หลากหลาย เพราะว่า Silver Button เนี่ยนะครับเขาให้อารมณ์ของสีที่ต่างจากสีเขียวทั่วไป คือสีออกโทนเทาๆแบบนี้ผมนิยมเอามาใช้ในสวนเพื่อสร้างความแตกต่าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้นนี้กลายเป็นต้นที่เป็นที่นิยมนะครับ ส่วนด้านนี้ครับเป็นบันไดที่ขึ้นบ้านซึ่งจริงๆ ไอเดียแรก ๆ เลยเนี่ยผมตั้งใจอยากจะให้เป็นบันไดเหมือนกับเวลาที่เราไปอังกฤษหรือไปนิวยอร์กแล้วบันไดข้างตึก feeling แบบนั้น แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็จะเอาต้นอันนี้เขาเรียกว่า Giant Grave Ivy ต้นนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเลื้อยดีใบแข็งแรง ต้นนี้ผมได้มาจากพี่ต่ายเพ็ญพักงอกงามดีและก็สวยงามมากครับ อันนี้คือความตั้งใจของผม จากมุมมองตรงนี้เนี่ยนะครับริมสระว่ายน้ำมันก็จะสามารถมองเชื่อมต่อทะลุไปที่courtyard ด้านหลัง แล้วก็เห็น glass house ได้ ซึ่งก็เป็นมุมที่เรียกว่าเป็นมุมขายของบ้านพี่เลย แม้กระทั่งจากในห้องในบ้านเนี่ยนะครับโซนนี้เนี่ยเราทำเป็นห้องกระจก แล้วก็มี indoor plant อย่างที่เห็นครับ เพราะฉะนั้นพี่พยายามจะดีไซน์เนี่ยให้สวนข้างในกับข้างนอกเชื่อมต่อกัน ไอเดียของพี่เนี่ยก็คือมักจะเล็งมุมมองจากภายในบ้าน เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ในบ้านแล้วมองออกไปเห็นสวนเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะถูกจัดดักเอาไว้ตามกระจกหน้าต่างเหมือนอย่างนี้ฮะเราก็ใส่เฟิร์นต้นใหญ่ๆเอาไว้ เพื่อพรางแสงเนี่ยไม่ให้มันแรงจนเกินไปในการที่จะเข้าบ้าน ขณะเดียวกันมองกลับมาก็รู้สึกสดชื่นสวยงามนั่นเอง ไปดูหน้าบ้านกัน เอาละครับ ตอนนี้มาถึงโซนหน้าบ้านบ้าง ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยจากละครหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าต้นนี้เนี่ยครับจริง ๆ เป็นไฮไลท์หน้าบ้านเลย คือเจ้าต้นพยอม พยอมต้นนี้เนี่ยผมได้มาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ยุคที่น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราสร้างบ้านกำลังจะเสร็จใหม่ ๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะยกเขาขึ้นมาอยู่ด้านบนในกระบะแบบนี้ เพราะว่ากลัวโดนน้ำท่วม เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่เรารู้ครับว่าไม้ล้อมเนี่ยนะครับเขาจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการโค่นล้มโดยการมีการค้ำต้นไม้เอาไว้ ซึ่งผมเนี่ยไม่ชอบมากๆเลยก็คือ การที่จะเอาไม้มาค้ำเป็นเหมือนกับเป็นซุ้มสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรกันเอาไว้เนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของสวนแล้วก็รวมถึงอารมณ์ของบ้านด้วย ผมก็เลยดีไซน์ตัวค้ำต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมา ในตอนแรกเลยเนี่ยเป็นไอเดียของผมเองล้วนๆเลยก็คือดีไซน์ขึ้นมา ให้ตรงนี้มันเป็นที่นั่งแล้วก็เป็นเหมือนซุ้มครอบเอาไว้ แล้วก็โครงสร้างก็เป็นเหล็กกับไม้ ปรากฏว่าเวลาผ่านไปมันผุพังครับ ผมถือว่ามันเป็นเรื่องโชคดีของผมเลยนะครับ ที่ผมได้รู้จักกับเข็มเหล็ก หลังจากที่ทำงานร่วมกันมาหลายๆ EP ในดุ๊กปรับให้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมาร์คบ้านมาริโอบ้านเด่นคุณ หรือว่าบ้านตัวเองที่เป็น Australian Cottage นะครับ ผมก็เลยนึกถึงทีมเข็มเหล็กที่จะมาช่วยแก้ปัญหา และนี่คือสิ่งที่ผมได้ มันคือซุ้มต้นไม้ที่มีขนาดกระทัดรัดขึ้น แต่ยังคง keep design เดิมๆ แล้วก็เปิดมุมมองของบ้านผมได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมสามารถมีบันไดปีนขึ้นไปได้ คือเรียกว่าทีมงานวิศวกรมืออาชีพของเข็มเหล็กเนี่ยปรึกษากับผมในเรื่องของดีไซน์ และตอบโจทย์ผมได้ทุกอย่างเลย ที่ผ่านมาหลาย ๆ คนที่ได้ดูดุ๊กปรับให้คงจะรู้ ผมก็มาปรับสวนของตัวเองเนี่ยให้เป็นซุ้มที่สามารถจะเดินขึ้นไปใช้ประโยชน์ด้านบนได้ โดยมีเจ้าบันไดเนี่ยเพิ่มมุมมองมุมพักผ่อนต่างๆ แม้กระทั่งมุมที่ทีมถ่ายทำจะไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เชื่อไหมว่าอันเนี้ยใช้เวลารื้อถอนและจัดทำไม่เกิน 3 วัน มุมนี้เลย นี่ไงผมได้มุมใหม่ในการนั่งชมวิวหน้าบ้านแล้วก็จริงๆ แล้วเป็นมุมที่สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ครับ เอาหมอนเหมินมา มุมสบายของผมเพิ่มมาอีกมุมหนึ่งเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือผลงานของเข็มเหล็กที่ผมบอกเลยนะครับว่าดีไซน์เข้าไปได้ไกลมากหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นซุ้มต้นไม้ในสไตล์ที่ผมอยากให้มันมีความอ่อนช้อย เส้นโค้งที่สวยงาม ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็ก แสดงว่าจะมีความมั่นคงและที่สำคัญนะ เขาชุบกาวไนท์เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมเลย และเขาไปได้ไกลถึงขั้นที่เรียกว่าจะดีไซน์ตรงนี้ให้เป็นบ้านต้นไม้ก็ยังได้ หรือถ้าเกิดหลาย ๆ คนรู้สึกไม่อยากได้ซุ้มสูงแบบนี้ คุยกับเขาเลยครับ ปรับให้เป็นเก้าอี้นั่ง เป็นโต๊ะปาร์ตี้ด้านล่างก็ได้อีกนะครับ หรือไม่อยากให้เห็นตัวเหล็กค้ำเลย ก็ไปไกลถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนที่กำลังจะจัดสวนและมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้อมต้นไม้มาและไม่อยากได้ไม้ค้ำที่มันเกะกะลูกตา หรือว่าต้นไม้เดิมๆแบบที่ผมมีอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาว่า ที่ค้ำมันทรุดโทรมหรือว่าต้นไม้โดนพายุกระหน่ำแล้วกลัวว่ามันจะล้ม เข็มเหล็กแก้ปัญหาให้คุณได้ ให้นึกถึงเข็มเหล็ก FlexiTree นะครับผมรับรองเลยว่าคุณจะมีความสุขอย่างที่ผมมีกับสวนที่บ้านของคุณครับ ซุ้มที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเราใช้เข็มเหล็ก 4 ต้นในการค้ำ4ด้านนะครับ แต่พอผมเสริมบันไดขึ้นมาเนี่ยก็แถมมาให้อีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นที่ 5 พอดีเลย รับรองเลยว่ามั่นคงแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญหลายๆคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าคำว่าเหล็กจะเป็นสนิมไหมไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขาชุบกาวไนท์อย่างดีเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนถ้าเกิดสนใจสามารถปรึกษาทีมงานเข็มเหล็กได้เลยครับเอาล่ะเป็นไงสวยไหมครับ เอาจริงๆนะ หลังจากมาค้ำต้นนี้เรียบร้อยแล้วผมก็เลยเถิดเลยแหละเพราะว่าสวนผมต้นไม้เยอะ ที่เห็นด้านตรงข้ามเนี่ยนะครับผมปลูกต้น silver oak เอาไว้ แล้วพายุที่มันหนักๆในช่วงนี้พาเอาต้นหนึ่งมันเอ็นไป เข็มเหล็กไม่ใช่แค่มาค้ำให้อย่างเดียวนะครับเขาสามารถดึงกลับมาตั้งตรง แล้วก็ดูแลต้นไม้ผมเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงดังเดิมได้อีกด้วยเอาละครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะค้ำยันต้นไม้แบบเหล็กที่มีความสวยงามแบบบ้านผมเนี่ยนะครับจาก FlexiTree แล้วก็ รีบเลยนะครับเข้าไปคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่โค้ด FlexiDuke ครับแล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการสำรวจหน้างานฟรี 20 ท่านเลยทีเดียวนะครับ FlexiTree Strong กว่าอย่างมีสไตล์